เนี่ยคือเราปฏิบัติภารกิจผมคุยกับทาง ไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของ จากผู้หลักผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่1นะครับกับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้การหรือ ทีมของทางท่านผู้ว่าหรือทางท่านผู้ว่าเองนะครับท่านผู้ว่าก็เคยบอกไว้ว่าหลังวันที่10นะเราก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว เราก็จะเอาตามวิธีของเราบ้าง นะเพราะยังไงที่ตรงนั้นเป็นของแผ่นดินไทยเป็นของประเทศไทย คุณมาพึ่งพาอาศัยอยู่ นะวันที่คุณลำบากวันที่คุณแข็งแรงคุณจะมายึดไปดื้อๆมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกจะคุยกับคุณคุณไม่เอาก็เอาวิธีของเราเมื่อคืนเนี่ย เราก็เลยเริ่มปฏิบัติการจากเบาไปหาหนักผมก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ จะทำให้น้อง นะครับวันนี้น้องเนี่ยไปเข้าห้องน้ำในป่า ไปเข้าห้องน้ำในป่านะครับ แต่วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมก่อนมาสัมภาษณ์เนี่ยผมยังไปนั่งชักโครกกดน้ำเลย มันน่าสงสารนะไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ หรือผมหรือชาวบ้านทุกคนได้นั่งชักโครกกดน้ำแต่คนที่เข้าไปปกป้องประเทศไทยที่อยู่ในป่า ยังต้องเข้าในป่าอยู่เลย เมื่อไหร่ล่ะครับเมื่อไหร่ท่านจะทำให้ ผมแค่อยากรู้นะนี่คือการตั้งคำถามนะคือถ้าท่านทำเองผมไม่ติดเลยนะ เมื่อไหร่อะครับ
นี่คือปฏิบัติการตอบโต้ที่เหนือความคาดหมายและสร้างความฮือฮาไปทั่วชายแดนสระแก้ว เมื่อกันจอมพลังไม่ได้มามือเปล่า แต่มาพร้อมกับปฏิบัติการจิตวิทยาสุดล้ำ ทั้งการติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ 30 ตู้เป็นรั้วชั่วคราว พร้อมติดยันกันจอมพลัง และที่สำคัญคือการเปิดเครื่องเสียงกระหึ่มด้วยเสียงเฮลิคอปเตอร์ F-16 และที่เด็ดที่สุดคือเสียงผี จนชาวกัมพูชาที่รุกล้ำต้องวิ่งหนีกันอย่างอลหม่าน ปฏิบัติการนี้คือส่วนหนึ่งของมาตรการจากเบาไปหาหนัก ที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ หลังจากเส้นตายวันที่ 10 ตุลาคมผ่านไปโดยที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมถอย ทั้งยังใช้กลยุทธ์โล่มนุษย์ โดยการนำพระสงฆ์ผู้สูงอายุและเด็กเข้ามาในพื้นที่พิพาท คุณกันจอมพลังได้อ้างคำพูดของผู้ว่าที่เคยกล่าวไว้ว่า หลังวันที่ 10 เราก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว และนี่คือวิธีของเราบ้างที่จะตอบโต้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ เบื้องหลังปฏิบัติการที่ดูเหมือนจะได้รับการสนับสนุนนี้ คุณกันกลับเปิดโปงถึงความขัดแย้งภายใน โดยระบุว่าก่อนหน้านี้ เขาเคยถูกผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่ 2 สั่งให้หยุดภารกิจสร้างห้องน้ำและถนนที่ปราสาทหนองคนา โดยอ้างว่าจะทำเอง แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เกิดขึ้น เขาตั้งคำถามที่เจ็บปวดว่า วันนี้พวกเราได้นั่งชักโครกกดน้ำ แต่คนที่เข้าไปปกป้องประเทศไทยที่อยู่ในป่ายังต้องเข้าห้องน้ำในป่าอยู่เลย เมื่อไหร่ท่านจะทำให้ ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองและทหาร เสียงที่ดังที่สุดกลับมาจากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง คุณเพื่อนชาวบ้านตาพระยาที่เดินทางมาให้กำลังใจคุณกัน ได้เล่าเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจว่า สามีของเธอต้องสูญเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง เพราะเหยียบระเบิด เธอจึงไม่กลัวอะไรอีกแล้ว และพร้อมที่จะทวงคืนแผ่นดินเกิดของตนเอง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ภาคประชาชนกลับยื่นคำขาด และขีดเส้นตายใหม่ คือวันที่ 31 ตุลาคมนี้ หากหลังจากนั้นยังไม่มีการดำเนินการใด ๆ จากภาครัฐ พวกเขาจะผลักดันกันเองในวันที่ 1 พฤศจิกายน นี่คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าความอดทนของประชาชนกำลังจะสิ้นสุดลง คุณเพื่อนได้นำธงชาติที่เคยใช้คลุมร่างของสามีผู้เสียสละมาด้วย และฝากข้อความที่ทรงพลังไปถึงชาวกัมพูชาว่า เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยกว่า 40 ปีพอแล้ว อย่าทรยศหักหลังคนไทย ทหารทั้งสองประเทศสูญเสียไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถอยออกไปโดยดีจะดีกว่า นี่คือเสียงสะท้อนความเจ็บปวดที่สั่งสมมานาน และเป็นคำเตือนสุดท้ายจากผู้ที่สูญเสียอย่างแท้จริง สถานการณ์ชายแดนขณะนี้จึงไม่ได้มีแต่แรงกดดันจากรัฐบาลและกองทัพเท่านั้น แต่ยังมีแรงกดดันจากภาคประชาชนที่พร้อมจะเคลื่อนไหวด้วยตนเอง และแรงกดดันเชิงจิตวิทยาจากปฏิบัติการของกันจอมพลัง นี่คือภาวะที่ทุกฝ่ายกำลังเดินอยู่บนเส้นด้าย และทุกการตัดสินใจหลังจากนี้ จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยของชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านผู้ชมคิดว่าปฏิบัติการไล่ผีของกันจอมพลังเป็นวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่ และเส้นตายใหม่จากภาคประชาชน จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้จริงหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ โปรดกดติดตาม ช่องตามกระแส podcast ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ